สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวนนท์สี่สิบห้าจังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้อยู่เสมอแล้วก็อยู่ตลอดนะครับลูกค้านะเพิ่งถ่ายคันเมื่อกี้เสร็จไปหนึ่งคันนะครับต้องยอมรับว่าเห็นแบบนี้อากาศแบบนี้นะฮะร้อนมากๆครับลูกค้านะฮะแต่ก็ต้องมาถ่ายนะเพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ เจ็ดแปด วันนะฮะล่าสุดก็ให้น้องสาวถ่ายเป็นหนึ่งคันนะฮะลูกค้าเดี๋ยววันนี้นะครับนะฮะถ้าลูกค้าใหม่ที่เพิ่งมาดูนะฮะก็เหมือนเดิมเสมอนะครับผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกชนิดนะลูกค้าเหมือนที่ผมพูดทุกคลิปนะฮะว่าเป็นรถเก่ารถใหม่ขอให้สภาพสวยๆนะฮะเดิมๆนะเครื่องเกียร์ดีๆระบบไฟดีๆผมรับซื้อนะฮะตลอดไม่อั้นและที่สำคัญนะครับผมให้ราคาค่อนข้างสูงแล้วก็นะฮะผมต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนค่อนข้างตรงไปตรงมามากผมถ่ายคลิปวิดีโอแบบ take เดียวจบไม่มีการตัดต่อหรือ cut take ใดทั้งสิ้นนะฮะขอบคุณลูกค้าเก่าหลายๆท่านนะฮะลูกค้าถึงลูกค้าจะไม่เคยซื้อกับผมนะฮะแต่คอยมาให้กำลังใจผมตลอดอันนี้ขอบคุณจริงๆนะฮะลูกค้าขอบคุณจากหัวใจนะฮะวันหลังถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวหาผมได้มาเจอผมได้นะครับที่ติวานนท์สี่ห้านนทบุรีชื่อเต็นท์รถเซ็นทรัลคาร์ตามชื่อของช่องเราเลยนะลูกค้าเดี๋ยววันนี้นะฮะเห็นเป็นไฟตากลมๆสี่ดวงแบบนี้นะฮะ Mercedes-Benz นะครับตัวผมต้องบอกเลยว่าตัว E-Class นะฮะลูกค้าเครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้ ผมอ่ะเคยขับขี่มาแล้วเคยใช้มาแล้วเมื่อหลายปีนะฮะเห็นแบบนี้นะฮะรถจริงๆอ่ะสวยไม่แพ้ในรูปเลยผมต้องบอกลูกค้าเลยนะฮะและที่สำคัญเครื่องยนต์ดีเซลตัวรหัส ดับเบิลยู สอง หนึ่ง หนึ่ง นะฮะเป็นรถที่ขับดีมากครับลูกค้านะครับเดี๋ยววันนี้ถ้าลูกค้าหารถรุ่นนี้ใช้งานอยู่ หรือเพิ่งมาเจอคลิปผมอยากได้ขึ้นมานะฮะผมจะไปพาไปชมความสวยงามของเขาให้ดูนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมแบบละเอียดเลยครับลูกค้ากับ Mercedes-Benz นะฮะคันนี้เป็นรหัสตัวถังที่เรียกกันว่า ดับเบิลยู สอง หนึ่ง หนึ่ง นะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลหรือตัว ซี ดี ไอ นั่นเองนะฮะเป็น ซี สอง สอง ศูนย์ นะฮะตามรหัสที่เราเรียกกันเลยนะฮะลูกค้ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะฮะแก้มหน้าแก้มข้างประตูทุกด้านเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเหมือนที่ผมพูดเลยนะฮะว่าเดี๋ยวผมจะพามาชมความสวยงามของรถนะลูกค้าต้องบอกเลยว่าถ้าลูกค้าดูในกลุ่มการขายรถต่างๆหรือดูในช่องทางการขายรถนะครับตัวเจ้า ดับเบิลยู สอง หนึ่ง อ่ะตอนนี้มีขายกันเยอะมากนะครับลูกค้า แต่อยู่ที่ว่าสภาพความสมบูรณ์ของรถนะฮะเดี๋ยวผมจะยังไม่เปิดราคานะฮะผมจะให้ดูสภาพความสมบูรณ์ของรถก่อนคันนี้ผมได้ turn มานะครับพอดีเจ้าของเดิมนะครับเอามา turn รถผมที่เต็นท์ไปนะฮะผมก็เลยได้คันนี้มานะครับเพราะว่าถ้าให้ผมไปหาซื้อนะสภาพสวยๆแบบนี้ผมหาไม่ได้แน่นอนนะลูกค้าในที่ผมพูดความจริงนะฮะรถคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์มากฮะและรวมถึงตัว body ต่างๆนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนนะฮะชุดงานตะเข็บต่างๆแก้มคิ้ว layer ลูกค้าดูนะ คนที่ใช้ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง อยู่ก็จะทราบนะฮะ ถ้าดูแลรถไม่ดีเนี่ยคิ้วโครเมียมนี่มันจะแตกหมดฮะ คันนี้ยังสดปิ๊งเลยฮะ ชุดงานตัดหมอกโรงงานนะครับ เซ็นเซอร์หน้าอยู่ครบทุกดวง ชุดกระจังหน้าโลโก้ Mercedes-Benz นะครับนะฮะ พวกคิ้วดูกันชุดไฟหน้านะครับ ไม่มีแตกลายงานนะฮะ คืองานถลอกงานลอยน้อยมากวันนี้ผมพูดทุกคลิปฮะว่ารถยนต์เนี่ยมันเป็นยานพาหนะที่วิ่งบนท้องถนนตำหนิมีอยู่แล้ว ถ้ามองใกล้ๆเนี่ยอาจจะเห็นจุดหินจุดแมลงเนี่ยครับ แต่มันน้อยมากครับลูกค้า นอกนั้นชุดคิ้วโครเมียมต่างๆ กิ๊บล็อกตะเข็บดูนะครับ แก้มหน้านะฮะฝากระโปรงเดิมโรงงานสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เหมือนที่บอกนะฮะว่ารถไม่มีอุบัติเหตุหนัก ถ้าคันนี้ผมการันตีงานตัวถังโครงสร้างนะฮะถ้าลูกค้าซื้อไปมีพลิกคว่ำจมน้ำผมรับซื้อคืน ลูกค้าดูไฟเลี้ยว แก้มข้างยังใสปิ๊งเลยนะฮะ ดูนะครับ ชุดกันกระแทกคิ้วนะฮะสวยมากครับ สวยมากนะฮะเป็นสีบรอนซ์ทองนะฮะลูกค้าแม็กเป็นแม็กเดิมตรงรุ่นนะฮะยางได้เป็นโยโกฮาม่านะฮะยางปี สองพันยี่สิบห้า นะลูกค้ายางปีนี้นะฮะดูดอกเต็มเปี้ยเลยครับยางคือไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะตะเข็บหมุดซุ้มล้อนะครับอยู่ครบเดิมโรงงานหมดนะลูกค้าคิ้วขอบประตูเนี่ยทุกคลิปผมให้ดูขนาดรถปี สองพันสี่ นะฮะปีนี้ สองพันยี่สิบห้า รถ ยี่สิบเอ็ด ปีนะลูกค้าอย่าไปดูถูกรถ ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะผมต้องบอกเลยว่าเหมือนที่ผมพูดทุกคลิปนะฮะอยู่ที่การดูแลรักษาดูนะครับขอบยางต่างๆเดิมโรงงานไอ้พวกนี้ของเดิมหมดนะฮะไม่เคยมีเปลี่ยนนะครับผมดูออกนะฮะลูกค้าดูคิ้วหลังคาต่างๆนะหลังคาแลกเกอร์ไม่มีเสียชุดงานกระจกต่างๆนะฮะชุดแผงจิ้งหรีดนะครับยังสนิทกระจกอยู่นะครับสภาพคือสวยหล่อๆเรียกว่าเกือบนางฟ้าป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับลูกค้าแม็กด้านหลังนะฮะเดิมโรงงานตรงรุ่นคลิปล็อกต่างๆกันชนท้ายเดิมโรงงานสนิทไม่มีรอยบุบเลยชุด layer นะครับประสันขอบประตูไปถึงด้านหน้าคมกริบเลยไฟท้ายโลโก้ ซี ดี ไอ โลโก้ อี สองสองศูนย์ ไฟเบรกดวงที่สามเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะรวมถึงคิ้วกันกระแทกลูกค้าดูนะฮะ คิ้วเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ คิ้วเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีลอกไม่มีถลอกหรือไม่มีแตกลายงานนะครับสภาพยังสวยแล้วก็นี่ผมให้ดูเส้นไล่ฝ้าครับทุกเส้นอยู่ครบหมดครับลูกค้าขนาดรถปี สองพันสี่ นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากแล้วก็ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยฮะลูกค้าการดูแลรักษาก็ค่อนข้างง่ายแล้วก็เป็นรถที่ขับดีอีกหนึ่งรุ่นนะฮะผมต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ขับดีแล้วก็น่าสะสมนะลูกค้าแต่ถ้าเกิดลูกค้าหารถที่เป็นคันเล็กๆอีโก้คาร์คันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะฮะเพราะว่าตัว E-Class ค่อนข้าง body ใหญ่ขอบยางประตูสีด้านสวยหมดนะฮะดูนะครับสภาพคือสดๆเลยนะฮะลูกค้าสภาพยังสวยปิ๊งนะ นะฮะ คิ้วต่างๆนะครับคิ้วกันกระแทกไร้ตำหนินะฮะสภาพแม็กก็ยังใหม่นะฮะยังสวยปิ๊งเลยฮะลูกค้าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะคันนี้มาสมบูรณ์อยู่แล้วครับราคาผมเอาแค่นี้พอนะครับกับ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเป็น อี สองสองศูนย์ CDI แล้วลูกค้าปี สองพันสี่ นะ ผมเอาแค่นี้พอนะ คือผมต้องบอกเลยว่าตัวเบนซ์เนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่ตัว ดับเบิลยู หนึ่งร้อย หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็มา ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ตัวลงจำปานะครับแล้วก็มาเป็นอ่า W ตัว ดับเบิลยู สองหนึ่ง นะเดี๋ยวผมเล่นมาหลายรุ่นมากตัวเก่าๆอ่ะตัวปาวานก็เล่นนะครับตัวปาวานที่เป็น S-Class ตัวเก่าอ่ะครับลูกค้านะฮะที่บอกว่าเป็นรถที่นุ่มที่สุดนะครับตัวนั้นผมก็ขับมาแล้วนะฮะแต่ผมอ่ะจะมาจบตัวที่ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะฮะแล้วก็มาเป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะฮะลูกค้าที่มาเล่นกันหลังๆนี้นะฮะแล้วก็โฉมเนี้ยเป็นสองหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าที่น่าใช้เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเพราะว่าถ้าตัวแรกที่เขาผลิตออกมาครับลูกค้าก็จะเป็นสองหนึ่งศูนย์เนาะสองหนึ่งศูนย์ก็จะเป็นไฟตากลมที่เป็นตัวตั้งนะนั่นจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลตัวแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับแต่เครื่องยนต์ดีเซลตัวแรกอะเสียงเครื่องอาจจะดังนิดนึงนะฮะพอมาเป็นโฉมที่สองตัว ดับเบิลยู สองหนึ่ง ลูกค้าเครื่องจะค่อนข้างเงียบราคาเอาแค่นี้พอลูกค้าสำหรับวันนี้นะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเป็นไปแล้วนะครับกับเบนซ์เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะลูกค้าผมเอาแค่นี้พอและรถค่อนข้างสมบูรณ์มากครับลูกค้าคันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะครับลูกค้าขอสงวนสิทธิ์ซื้อเงินสดอย่างเดียวแล้วก็ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมส่งให้ฟรีเหมือนเดิมไม่บวกค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วก็เล่มทะเบียนผมบังคับโอนเหมือนเดิมนะฮะค่าใช้จ่ายในการโอนต่างๆนะฮะแล้วก็ถ้าภาษีคือรถภาษีทุกคันไม่ขาดอยู่แล้วครับที่เต็นท์นะฮะเพราะเราจะเช็คตลอดถึงขาดผมก็ต่อให้นะฮะภายในค่อนข้างสะอาดมากครับลูกค้าภายในต่างๆนะฮะยังเดิมโรงงานทั้งหมดยังสวยครับลูกค้าต้องบอกเลยนะฮะยังสวยกริบเลยนะ ยัง ค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับ นะฮะคันนี้เดี๋ยวผมดูเลขไมล์ก่อนเลขไมล์อยู่ประมาณแสนสามหมื่นกว่าๆเท่านั้นเองนะฮะ รถปีขนาดนี้ไม่ให้อยากดูเลขไมล์เลยฮะผมให้อยากดูสภาพครับบางคันไมล์ไมล์น้อยก็โทรมบางคันไมล์เยอะก็ไม่โทรมก็มีครับลูกค้านะฮะแล้วแต่การดูแลรักษาแต่ต้องบอกเลยว่าสำหรับคันนี้ลูกค้าดูนะดูชุดลายไม้พวกนี้เดิมโรงงานหมดเลยนะฮะเดิมโรงงานสนิทนะฮะสภาพคือยังปิ๊งปิ๊งอยู่เลยฮะยังสวยๆอยู่นะครับถามว่ามีรอยถลอกมีรอยเก่ารอยอะไรบ้างไหมมีบ้างนะครับ มีบ้างแต่โดยรวมไม่ได้เยอะนะฮะต้องบอกเลยนะครับโดยรวมไม่ได้เยอะนอกนั้นสภาพคือยังสวยๆอยู่นะครับชุดงานพวงมาลัยต่างๆหนังไม่มีแตกไม่มีลอกชุดงานคอนโซลเบาะอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะฮะเล็กน้อยครับไม่เยอะครับไม่ต้องทำเลยนะลูกค้าปล่อยธรรมชาติเลยนะครับชุดขอบยางประตูต่างๆยังสวยแผงประตูนี่คือต้องบอกเลยว่า ใหม่กว่ารถปีใหม่ๆอ่ะผมกล้าพูดเลยนะฮะดูชุดลายไม้นะครับมือเปิดประตูสียังสดนะฮะปุ่มยังไม่มีลอกเลยนะฮะปุ่มเดิมหมดนะครับ บางคันตัว E-Class ตัวใหม่ๆนี่คือปุ่มถลอกหมดแล้วนะครับ ยิ่งเบาะหลังนี่คือสภาพยังสดนะฮะลูกค้าสภาพยังสดยังดูดีนะครับ สภาพคือยังสวยปิ๊งๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยววันผมปล่อยรถนะครับผมจะขัดเคลือบสีภายนอกให้แล้วก็เดี๋ยวภายในผมฟอกขัดให้ใหม่แล้วก็รวมถึงน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้ฟรีนะฮะลูกค้าแผงประตูถือว่าไร้ตำหนินะถุงลมนิรภัยถ้าเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณแปดลูกนะฮะหน้าสองเสาสอง สี่ประตูหน้าสองหลังอีกสอง แปดลูกครับเนี่ยถุงลมอยู่ด้านนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าช่วยระบบเขาอะจะค่อนข้าง safety มากนะฮะในรถปีขนาดนี้นะฮะด้านท้ายลูกค้าดูฝาท้ายดิสะอาดมากครับเป็นพรมกำมะหยี่เดิมนะฮะไม่เคยเปลี่ยนนะฮะรวมถึงป้ายฉุกเฉินต่างๆก็ยังอยู่นะตะเข็บเดิมหมดนะฮะผมเช็คหมดแล้วนะรวมถึงเม็ดอาร์คนะฮะอยู่ข้างๆเนี่ยของโรงงานเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะลูกค้า ยังไม่มีเปลี่ยนแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นกล่องเครื่องมือนะครับแล้วก็ชุดฟิวส์แล้วก็แบตเตอรี่นะครับเดิมหมดนะฮะอันนี้เป็นกล่องกล่องยานะครับยังอยู่นะเอาให้หมดนะฮะไม่ได้แกะออกนะลูกค้าผมให้ไปหมดเลยนะครับ นะฮะดูตะเข็บคิ้วต่างๆขอบยางยังสวยมากครับบางคันดูแลไม่ดีไอ้พวกนี้แตกไปหมดแล้วฮะ ย่อยสลายหมดแล้วนะครับคันนี้สภาพมาคือยังพร้อมใช้งานประตูถือว่าไร้ตำหนิครับลูกค้าสภาพยังสดๆนะฮะประตูใหม่ทุกบานนะครับไม่น่าเชื่อนะว่าปี สองพันสี่ ยังสวยขนาดนี้ผมอ่ะเหมือนที่ผมบอกครับว่าปกติแล้วอ่ะถ้าให้ผมไปหาผมหาไม่ได้หรอกครับลูกค้าหาสภาพแบบนี้นะครับยากมากครับแล้วบางทีไปเจอเจ้าของเขาไม่ขายนะฮะต้องบอกเลยนะครับอย่าว่าแต่ สองแสนสี่หมื่น นะบางทีผมไปขอซื้อเขา สองแสนห้าหมื่น สองแสนหกหมื่น เขาไม่ขายนะครับเจอรถสวยๆอ่ะ นะเพราะว่าส่วนใหญ่รถลูกค้าจะซื้อเก็บเยอะฮะยิ่งได้สภาพสมบูรณ์มานะฮะเขาไม่ค่อยขายกันนะครับแต่คันนี้ถ้าเจ้าของไม่มีความจำเป็นที่มา turn รถผมจริงๆอ่ะท่านก็ไม่ขายให้ผมเหมือนกันนะฮะอันนี้ผมก็ได้มาก็ถือว่าเป็นความโชคดีแล้วก็เอามาได้ปล่อยต่อให้ลูกค้าที่ราคาไม่ได้สูงมากนะฮะผมว่าใช้ได้อีกยาวครับแล้วก็อะไหล่ค่อนข้างเยอะมากการดูแลรักษาเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นตัวด้วยตัว Mercedes-Benz เองครับดูแลรักษาค่อนข้างง่ายเดี๋ยวผมลองสตาร์ทไปเลยนะฮะ ฟังเสียงนะฮะสตาร์ททีเดียวติดเลยนะฮะแต่เครื่องอาจจะเงียบกว่าตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ นะฮะลูกค้าเคยใช้เครื่องดีเซล ดับเบิลยู สองศูนย์ ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลตัวแรกอะครับ ของเบนซ์นะฮะ เครื่องจะเงียบกว่านะครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะลูกค้าเครื่องค่อนข้างเสถียรนะฮะแล้วก็ถามช่างเบนซ์ดูได้นะครับรถค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ไม่ค่อยจุกจิกด้วยนะฮะแล้วก็ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายแต่ที่สำคัญครับอะไหล่เยอะมากครับอะไหล่เยอะจริงนะฮะเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องนะฮะ เครื่องค่อนข้างแน่นมากๆครับสตาร์ทได้ทั้งวันนะยังเป็นรถที่ใช้ประจำวันได้นะลูกค้าลูกค้าอย่าเข้าใจผิดว่าคุณเจครับรถปี สองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้าเนี่ยอาจจะใช้แล้วก็ ใช้แล้วจอดแล้วพักไหมไม่ต้องจอดนะวิ่งจากเหนือขึ้นใต้ใต้ขึ้นเหนือได้สบายนะถ้ารถสมบูรณ์แบบนี้นะลูกค้าขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมลูกค้าอยากได้คลิปแบบไหนเพิ่มเติมทักเข้ามานะฮะเดี๋ยวผมถ่ายแล้วก็ส่งเพิ่มมาให้ส่วนตัวนะฮะลูกค้าขอบคุณมากครับ